อยากเป็นตัวแทนประกันชีวิตที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง คุณสมบัติ ห้า ข้อดังนี้ หนึ่ง มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนครับ ข้อนี้สำคัญมากๆเลย หากเราไม่มีเป้าหมายในชีวิต เหมือนกับเรากำลังเดินทางแบบไร้เข็มทิศ ข้อที่สอง ค้นหาแรงบันดาลใจในชีวิตให้เจอ เพราะแรงบันดาลใจในชีวิตเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงที่จะขับเคลื่อนให้คุณไปถึงเป้าหมายนั้น ข้อที่สาม รักการเรียนรู้ตลอดเวลา เพราะในธุรกิจนี้เราต้องอัปเดตข้อมูลและเรียนรู้ตลอดเวลา เพราะมีข้อมูลทางการแพทย์และแบบประกันใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา แล้วก็ข้อมูลทางการเงิน เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ตลอดเวลา ข้อที่สี่ มีวินัยในการทำงานที่ดี เพราะมืออาชีพต้องทำทั้งๆที่ไม่อยากทำ และต้องควบคุมตัวเองให้ได้ ให้ทำในสิ่งที่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่ห้า เป็นคนมีความรับผิดชอบสูง เพราะธุรกิจประกัน ไม่ใช่ว่าซื้อวันนี้แล้วจบกัน แต่เวลาเราซื้อขายประกันกับลูกค้า หมายความว่าหนึ่งกรมธรรม์เราดูแลลูกค้าไปตลอดชีวิต นั่นหมายความว่าเราต้องมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูง ยิ่งเรามีลูกค้าจำนวนมาก เรายิ่งต้อง เอ่อ create หรือคิดระบบในการดูแลลูกค้าในระยะยาวให้ได้ เพราะลูกค้าหนึ่งท่านก็คือความไว้วางใจหนึ่งคน ให้เราดูแลตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นฝากพวกเรานะครับ ถ้าหากอยากประสบความสำเร็จ อยากให้พวกเราโฟกัสและตั้งใจ ถ้าสนใจทำธุรกิจนี้ทักมาได้เลยครับ